ไฟค้างเปิดจ้างไหมคะ
เออ น้องเขาคือ
ใคร ไปฝึกห้องพี่ปะ
เลิกให้เท่าไหร่
ปะเยอะ
เหรอ ปักตัวเมีย
ค่ะช่วงนี้นะมาพบผู้ประกวดนะคะพร้อมกับชื่อเรียงเสียงนามชื่อเล่นนะแต่จะมีชื่อนั้นชื่อนี้นะเดี๋ยวเราจะมาปะทะดากันเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยกลัวช้างเพราะว่าเราเป็นควานช้าง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอเคค่ะ
นั่งเหนือช้างกันเชิญค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณวรัญญาวงปัญญานะคะ อายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ชื่อเล่นว่า
น้องเลย
ต้นควา
โอ้ยต้นกล้า
ฮะ
ต้นกล้า
รอลิงบ้านมึงจะออกเสียงนั่นน่ะ
เอาไปเลย
ต้นควา
โอ้พอเร็วคุณพอ
ค่ะเชิญค่ะหมายเลขหนึ่งเตียวไปแล้ว
ก็ให้น้องเขารายงานตัวไง
คุณเดียวยืนให้ก่อนเออน่ะยืนฮะหมายเลขสองนะ ค่อยๆเตียว
ค่ะ
หยุด สวัสดี
โอ้ยนมแม่คุณ
แม่เจ้าเอ้ย ขนมาแตะขนมาว่า
ทำไมล่ะ
นะคะนี่คือหมายเลขสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นางสาว อันอย่างเนี้ยนาราพรคำวงคำวงศรีค่ะลูกค่ะ
ทำวงก็คอควายกะลัน
คำวงได้ค่ะ
โอ้ โห
ตัวหนังสือ มันก็อยู่สูงไม่ได้ครับนะ
วันภาษาไทยเพิ่งผ่านไป
ข้าวข้อง ตัวจ้ะ
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง ตัวเนี้ยข้าวกล้อง
โอ้โห
อันมันก็เข้าหนึ่งอ่ะ
อันนี้เขาหลายกระสอบเออ
อ๋อข้าวน้องข้าวกล้องค่ะเชิญหน้าเลยค่ะน้องข้าวกล้องนะคะหมายเลขหนึ่งมาอยู่นี่นะคะลูกต้นความาอยู่นี่ค่ะลูก โอ้ยจ๋าตกมันนะมึงฮะมึงบอกไฟช่วยจ๋านะ อยู่นะ
ด้วยชีวิต
มาเลยมาเลยตัวขึ้นมา ข้าวกล้องนี่คือน้องข้าวกล้องนะคะคณะกรรมการกรุณาจำชื่อดีๆนะคะโดยเฉพาะไอ้บาทนะคะ ดูชื่อดีๆนะคะคุณบาท
ค่ะหมายเลขสามค่ะ
ปียรักษ์ บารมีอนันต์ไอดำ
ไอดรา โอ้ยเขาเขียนยังไงเนี่ยสระอำสระอาไม่โทรอะไร
ก็เนี่ยมึงอ่านยังไงเป็นไอด้า
คือถามน้องเขาดีกว่าเดี๋ยวต้อง
หนู หนูชื่อเล่นชื่ออย่างก็
อ่า
ไอด้า ไปโต้ปีเนอร์เนี่ย ไอดำพี่ก็จะลืมเจ้าเจ้า
ของน้อง
อ่านไปตามนะกับเป็นตัวภาษาไทยดู
โอ้ย เขา
ไอด้า กับฐาน หมายเลขสี่เชิญค่ะ นางสาวทิติยานันท์ ทองทองพันธ์ ชื่อน้อง น้องกอย
น้องดอย
ฮะนี่มาถอดถุงดีกว่าน้องถอย
เชิญค่ะ
ขออีกคนเขียนหาพี่หลังเวทีกันเนอะ
โอ้ยมีในคอมนี่
นะคะนี่คือน้องดอยนะคะสาวงามนะคะน้องดอยน้องดอยกับทำ
อ่า
หมายเลขห้านางผอเอานางสาวอ่ะนางสาวพรชิตาสุวรรณเวชช้างเชือกที่ห้า
อ่า
ช้างเชือกที่ห้าเชิญค่ะ ชื่อน้องชื่อเล่นว่าน้องแก้มปุ๋ม
แก้มบุ๋ม
ที่ว่าเหมือนอันนั้นนักร้องนั่นเลย
ถูกใจปรบมือเชียร์ได้เลยนะคะ
นักร้องเนี่ยโอ้
อะไรอ่ะ
อีที่มาศัลยกรรมหน้าแล้ว
อีนี่ชอบแบบว่าเปรียบเปรยอ่ะ
เหลืออย่างว่า
แล้วดูตัวเองดูเง่าหน้าตัวเองสิโอ้โห
เอออีกระเทยที่มันเป็นวงเนี่ย
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าชื่อนางสาววรัญญาวงศ์ปัญญาจริตน้องต้นกาเจ้าข้าเจ้าขอจะมีความความนี้พ่อแม่พี่น้องให้ฟังนะเจ้าฟ้าสีทองของอภัยกะเทยควายจะเป็นใหญ่ในโลกนี้นะเจ้า
ชอบจังเลยตอนกระเทยควายเนี่ย
ก็มาด่าตัวมันน่ะ
โอ้
เอาเลย
อย่ามาปูดปลาไม่ได้
มาเลยมาเลยอรุณประภัยมาเลยอยู่ตรงนี้อรุณประภัยเออนั่งอยู่ตรงนี้นั่งแขกดูว่าเอาไปแล้วกันว่าขายเพียวลิคุ ถอยหลังกลับเรื่องของหลังอยู่นี่
โอเคค่ะนี่ค่ะคือหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขสองค่ะหมายเลขสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ระดาพรคำวงศ์ชื่อเล่นน้องข้าวกล้องนะคะหนึ่งคนล้านความคิดหนึ่งชีวิตล้านความฝันหนึ่งคนล้านความผูกพันหนึ่งชาวอาดามนั้นสำคัญกว่าล้านคนค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะเร็วๆโอ้โห ค่ะ
เออหมายเลขสามค่ะ
ค่ะล้านคนค่ะ
หมายเลขสาม ไอดา ปริยาลักษณ์ บารมียานันท์นะคะ วันนี้เป็นช้างมาไกลจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อมาตามหาแรงเชียร์และแรงใจจากท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติในขับอดัมเมเปิลนี้นะคะ ใครปรบมือให้น้องไอด้า ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ถ้าทางอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
นิตยานันท์คุณของคันนะคะชื่อเล่นชื่อดอยค่ะจบการศึกษาปริญญาตรีมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่
ต้องปล่อยลูกอีก
แล้วก็ ปัจจุบันทำงานอยู่ตรงองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนของเกย์กระเทยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราอยากฝากไว้ก็อย่างอันดับแรกก็คือว่าอยากขอบคุณอดัมนะคะที่จัดเวทีดีๆอย่างนี้ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของพวกเราสาวประเภทสองถึงแม้ว่าจะอ้วนไม่ได้ว่า ถึงแม้จะอ้วนก็สวยนะคะเหมือนคุณวิภา
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าความสวยไม่ได้วัดว่าอ้วนหรือผอม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราทำอะไรเพื่อคนอื่นทำอะไรเพื่อสังคมแล้วหรือยังทำให้ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะแล้วก็ภูมิใจในความเป็นเกย์กระเทยของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วความเรื่องความหอมไม่ว่าอะไรเลยค่ะวัดตกคนที่ว่าคุณมีเบี้ยหรือเปล่า
โดนเลย
ต่อให้คุณสวยไม่มีเบี้ยก็
งามงอนไม่กลัวตัว
แต่อ้วนๆอย่างนี้เบี้ยนักขนาด
ค่ะหมายเลขห้าค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีเจ้าน้องชื่อนางสาวพรทิตาสุวรรณเวชนะเจ้าหรือเรียกน้องแก้มบุ๋มนะเจ้าน้องเดินทางมาจากจังหวัดแพร่นะเจ้าสไตก็ขอขอบคุณทางอดัมแอปเปิลที่เปิดโอกาสที่สาวเพศสองสวยยังไงยังพวกน้องได้มาแสดงความรู้ความสามารถกันถูกต้องนะเจ้าสุดท้ายที่ขอฝากกันอย่างเล็กๆน้อยๆเอาไว้ว่ากระเทยเหนื่อยกระเทยกับภาคภาคกระเทยพอมีความภาคก็เหมือนแก่มาฟังที่ใส่ทิ้งไกลเนี่ยเจ้าขอบคุณเจ้า
กูจะมาไปแป้มแล้ว
มา ระเบิดนะ
กูที่ร้านกินเก็บ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุธีราสุภาวีนะคะ หมายเลขเจ็ด
แขกเลยโค้กเปล่าสองแก้วอยู่นะ
สวยใสจากข้างในสู่ภายนอกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยใสจากข้างใน
น้องด่าคุณพี่เขา
ใจเย็นๆลูก
เรียมสาวเรียมมันก็เรียบไป ติ๊บแหลมสาวแหลมมันก็แหลมไปเข้า ติ๊บเล่าสาวเล่ามันก็เล่าเดือน ติ๊บเสียงสาวเสียงมันก็เสียงแมงวานติ๊บจางสาวจางมันก็จางเอราวัณ ติ๊บวันสาววันก็วันนี้ที่น้องได้เกิดมาเป็นกระเทยจ้ากับเจ้า สวัสดีค่ะ น้องชื่อนางสาวพัชชาวงศาโรจน์ชื่อเล่นว่าน้องฟ้าเจ้าบ้านๆศึกษาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เจ้าสุดท้ายนี้น้องอยากบอกว่าคนดีสร้างชาติไทยกระเทยไทยเป็นคนดีเจ้า
เออ
ก็เออที่หายเจ้าหายก็คือพี่ตู
ที่หายเต้าหาย
ก็คือพี่ตูเจ้า
เออมึงด่าใครเลยอ่ะ ที่หายเต้า
เจ้าหมายเลขเก้าค่ะ
มึงไปต้องเตรียมอยู่ให้เลย
ทำไมล่ะ
อย่าไปเถอะอ่ะ
อ่าเห็นไหมเดี๋ยวน้องก็ชนนะ เชิญค่ะ
สวัสดีเต้าน้องชื่อนางสาวหนึ่งฤทัยคุณยศยิ่งอายุต่อห้าปีเต้าวันนี้ได้รับเกียรติจากทางกลางแม่ตะมานและบ้านนาตยารังสรรค์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดเต้า สุดท้ายที่น้องมันมีคำกรพบขันมาซึ่งฟังพ่อแม่พี่น้องฟังเยอะเต้าบัดดี้โฮเหมือนฟ้าบัดดี้อ้าเหมือนป่วยเมื่อหุ้ที่โดนป่วยมันไปยุ่งเอายุ่งเอานะเต้าขอบคุณเต้า
โอ้ยคุณมีผู้พี่หรือเปล่าครับคุณตู
อีจ้ากันเถอะ อยู่กับพวกพี่กูมาขาย
อ่า
หมายเลขสองค่ะ พี่ยุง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 มาคืน
สวัสดีค่ะ ชื่อประกายดาวประดับดารานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องกวางนะคะ ปัจจุบันน้องกวางก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอ่าควบคู่กับทำงานรณรงค์ลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี ของในกลุ่มเพศสัมพันธ์ที่มีชายรักชาย แล้วก็เกย์สาวเพศสองนะคะ น้องกวางก็มีสโลแกนที่น้องกวางใช้ในชีวิตประจำวันก็คือสวยมั่นใจทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะ คือพวกเรามีความรักความเข้าใจ การใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยก็จะเป็นสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะเต้นเลยค่ะ เรามาขยับให้เขา มาเลยค่ะ
มาแล้วนะคะเอกชัยศรีวิชัยยอมร่วมงานกับเราในค่ำคืนนี้นะฮะ ต้องขอบคุณเธอมากอุตส่าห์บินมาเลยนะงดคอนเสิร์ตทุกชนิดเลยนะ เชิญค่ะขยับเข้ามาค่ะ ขยับถอยไปค่ะ โอเคโอเคเออฉันฉันนี้เชื่อเหรอฮะ โอเคโอเคที่เจนเข้ามาลูก เอาขยับเข้ามาค่ะเออเอาโกงโกงเออเอออีกอ่ะเออเออเออ
เริ่มด้วยหมายเลขสิบเอ็ดเลยค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดกันค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการท่านดิฉันนางสาวปพิชาสายรุ่งกูล ดิฉันคิดว่าคำว่ากระเทยนั้นมีค่ามากค่ะ สำหรับดิฉันแล้วกระเทยจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้ากระเทยจะสวยสวยวาจาใช่ตาหวาน กระเทยจะแก่แก่ความรู้ใช่มืองานกระรวยจะรวยรวยสิทานใช่บ้านโตขอบคุณค่ะ
คุณมีไหมบ้านโต
ไม่ค่ะฉันมีแต่บ้านเล็กไม่ป่าใหญ่
อ๋อค่ะค่ะต่อไป
เชิญค่ะ
ต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกรรมการที่เคารพนะคะ ก็ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อ ทิพย์ทันจีรุจิรานนท์นะคะชื่อเล่นชื่อแคนดี้ค่ะขณะนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะชั้นปีที่สามนะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะว่างๆก็แวะไปทักทายกันได้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาแสดงความรู้ความสามารถคำว่ากระเทยไม่ได้เกิดมาแล้วผิดนะคะ แต่กระเทยเป็นสิ่งที่เติมเต็มและเติมส่วนที่หายไปของโลกใบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นฉันไม่เคยเสียใจที่ฉันเคยเป็นกระเทยผู้มีคุณค่าในตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อย่างคุณเลยาที่เติมแล้วเติมอีกยังไม่เต็มเลยนะ
เดี๋ยวก่อน ยาแพ้อยากใครต้องอ๋อก็นึกว่าถึงที่หลายคนขึ้นตายมาต่อต้านกับเลย
กระเทยค่ะ หรือว่าคนผู้ชาย
บ้า
ไม่เคยคิดจะดูตัวเองว่าคุณดีกว่าฉันหรือยัง
เขาเอาเบี้ยมีเบี้ยเท่าไหร่ตกมันฮะลูกเอ้ย
แล้วทำไม
มันยอ
แล้วทำไมต้องไปเถียงแทนผู้ชายด้วยล่ะคุณ
ติดแพ้
อ๋อค่ะหมายเลขต่อไปค่ะสิบสามค่ะ
สิบสามค่ะ สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะ
ก็ถูกแล้วไงครับ
อ๋อ
โอ้โห
สวัสดีเจ้าน้องปอยเจ้าวราพรเทศนะเจ้า
เลิศ เลิศ
น้องปอยก็ขอฝากหัวใจดวงน้อยๆของน้องปอยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านคณะกรรมการด้วยนะเจ้านกแปดแต้วบินตัดต้นเตยบ้านเมืองใดบ่มีกระเทยบ้านเมืองนั้นแบบเจริญเจ้ายินดีเจ้า
ค่ะ ขอแก้วอะไรครับ
ยัง ยังมาเถอะ อย่าไปว่ามึงเป็นแขกเป็นกระเหลือเถอะมึงมาเคยปาหน้ากันกะ ฮะ โอ้ เดี๋ยวก่อนอีโนแขกแต่เจ้านี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ลงเวทีเรียบร้อยก่อนกูโซดาครบ เชิญเจ้าหมายเลขสิบสี่
หมายเลขสิบสี่นะคะ
ใช่ไม่ตู่ไง
นางสาวพิชยาตะวันค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เก็ตไหมเก็ตไหม
อู้ไปก่อนได้ที่อนุญาต
ก็ ดีใจนะคะที่ได้มา
เตะก่อน
พอแล้วพอแล้ว
ถอยหลัง
น้องเขาดีใจอะค่ะที่ได้มาประกวด
ยางสิบห้าเชิญเจ้า
ค่ะ
อยู่เนี่ยลูก
เออทำไมให้น้อง
พี่อ้วนก็มีอันจะกินเจ้า
เดี๋ยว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 เอาใหม่ที่ที่แบบตั้งมือ เดี๋ยว excuse me เอ่อ everybody ฟังหนึ่งรอบอ่ะ
อ้วนเพราะมีอันจะกินเจ้า สวัสดีเจ้าหมายเลขสิบห้าชื่อนางสาวท่านทิพย์จิตาภาชื่อเล่นชื่อน้องแอมแปร์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยแม่โจ้สุดท้ายนี้ก็ขอ ผู้คณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านเป็นกำลังใจให้น้องกันนะเจ้า
น้องแอมแปร์
แต่ก็ ที่อ้วนเพราะว่ามีอันจะกิน จะไปว่าอันนี้เนอะมันพูดพี่สาวลงเฟซกู ไอ้บอกกูนะมันว่ากูอ้วนกูจะบอกอย่ากูอ้วน
ก็มึงไปลากเขากิ่งเลยมันกลัว
ก็กูมีอันจะกินนะ สิบห้าถอย เอาอ้วนไม่เอา
เอาค่ะโอเค
ความจำความ
นัดนัด